หวานหวาน พวกเธอคบกันได้ยังไงเหรอ
อ๋อ พวกเรา
ตกหลุมรักตั้งแต่แรกเจอ
รักแรกพบนี่โรแมนติกมากเลย
เลิศนะหวานหวาน
ถึงจะบอกว่าเป็นรักแรกพบก็เถอะ แต่การขอคบกันต้องมีคนสารภาพก่อนไม่ใช่เหรอ
ขอโทษทีนะ ผมเองที่พูดไม่เคลียร์ ผมเป็นฝ่ายตกหลุมรักหวานหวานเธอไม่เต็มใจ ผมเลยตื้ออยู่นานมากกว่าเธอจะตกลง
สุดยอดเลยหวานหวานเธอโชคดีจังเลยอ่ะผู้ชายหล่อขนาดนี้มาตื้อเธอจริงจัง อือน่าอิจฉาจัง
<laughs> ก็ไม่ขนาดนั้น
เนอะ
อืม
แค่แสดงไม่ต้องเบอร์นี้ก็ได้
แสดงละครต้องให้สมจริงสิ ไม่งั้นคนอื่นจะเชื่อได้ยังไง
อืม สุดยอด อืม อืม ที่รักจะกินกุ้งไหมเดี๋ยวฉันแกะให้
แล้วเธอจะกินลูกชิ้นในชามไหม ไม่กินเอามานี่นะเสียดายของ
<laughs>
ว้าว โอ้โห
หืม
อืม ว้าว
ตายแล้ว
อิจฉา
มากเลยหมาตายกันทั้งฝูงเลยเนี่ย
โอ้โห เราต้องป้อนบ้างแล้ววะเนี่ยฮะ
หวานหมาตายเนี่ยนะเข้าใจเปรียบเทียบ
อื้อหือ
หวานหวาน พวกเธอสองคนคบกันแล้วทำไมไม่บอกฉันล่ะ เราเป็นเพื่อนซีกันไม่ใช่เหรอ
ตอนนี้ก็รู้แล้วไม่ใช่เหรอ
เธอหนาวไหม
ฉันไม่หนาว
มือเย็นหมดแล้วยังไม่ยอมรับอีก ปากแข็ง
อบอุ่นมากเลย การเป็นแฟนของเขาจะรู้สึกแบบนี้นี่เอง ถูกดูแล ถูกจับมืออย่างทนุถนอม ดูแลเอาใจใส่ ถ้าการทดลองเป็นแฟนหนึ่งวัน ต่อเวลาได้ จะดีแค่ไหน ขอบคุณนะ ที่พี่มาช่วยในวันนี้ โชคดีที่พี่มา ไม่งั้น ไม่รู้จะอึดอัดแค่ไหน